ทุกคน ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนที่มาครับ ที่ผมได้รู้ความสามารถบางตัวนะครับ เช่นเจ้าน้องหมา มันจะเป็นขุดหาเมล็ดนะ ส่วนนกฮูกแดงผมก็มีนะสองตัวเลย นะไหนวะ นี่ครับนกฮูกแดงครับ มีสองตัว นะขอก่อน เฮ้ยดิ้น ถ้าใครอยากได้นกฮูกแดงมาหาผมได้เลย ก็ชื่อกับผมนะครับ เฮ้ยเอาโอมกีวีออกก่อน แล้วจะเอามาแทนน้องหมา โอเค เดี๋ยวยังไงอ่ะ ทำไม่ได้เนาะ โอเค นะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นนกคู่สีแดงครับ นกคู่สีแดงตัวนี้ถือว่าหายากอยู่ผมมีนกคู่สีขาวด้วยครับแล้วผมไม่มีนกคู่สีม่วงนะครับ แต่แต่มันมีครั้งหนึ่งที่ผมสุ่มได้นกคู่ตัวนี้ครับ แต่ผมไม่อยากจะเชื่อเลย แล้ว quest นั้นอ่ะผมทำเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งก็ง่ายนั่นแหละ คือจบมาแล้วแต่ผมคือจริงเห็นไหม quest มันเสร็จแล้วผมต้องใช้ห้า สิบล้านแต่เวลามันจะหมดแล้วไง มีเวลาที่อีเวนต์นี้น่าจะหมดนะ เฮ้ยผมก็น่าจะมานั่ง เค เอฟ เค แบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรป่ะครับ โอเคเอาหน้าเดี๋ยวเข้าไปดูนะ ทุกคนตอนนี้ผมก็ส่งไข่คอมมอนได้แล้วนะครับ น้องหมากับ หมาอ้า วางเลย ไงเจ้าน้องหมา ทุกคนครับผมได้เจ้าดอกไม้นี้มาครับ นี่ครับดอกไม้ที่ผมว่าชื่อไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะแต่ที่รู้ๆคือมันติดดาวตกนะครับลองไปขายดู ผมลองไปขายดูจริงๆอันนี้ผมเคยได้แล้วนะ ผมถามดูก่อน โอ้ ห้าล้านบาท คุ้มไหมเนี่ย ขายไปก่อน เนี่ยห้าล้านบาทครับ โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ อาจจะมีเสียงเอ้ย อะไรมา ไข่เปลี่ยนโอ้ยไข่ไม่ดีเท่าไหร่ ข้างในข้างในขอดูเมล็ดก่อน เมล็ด ไม้ไผ่ขายไม่ค่อยดี watermelon มาก่อน อ่าเดี๋ยวนะ อ่ะ ไม่มีของดีเท่าไหร่ ซื้อกุญแจมาก่อนนะ วัวน้ำด้วย เอาแล้วครั ตอนนี้ผมก็ฟาร์มนานแล้วครับ ซึ่งถามว่าทำไมถึงผมถึงต้องใช้น้องหมาด้วย ซึ่งน้องหมามันถือว่าเป็นสัตว์ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับ มามามาให้หาก่อนให้หา ที่มี นี่นะเดี๋ยวจะพาไปหานะครับโอเคตอนนี้ก็ผ่านมาสักครั้งหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่เจออะไรเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่เจอของที่ขายดีนะ อือฮึเนาะ โหนี่สุ่มได้แล้ว โอเคต่อไปตอนที่ โอเคตอนนี้ก็สามารถสุ่มขายได้แล้วนะครับ โอ้กระต่าย กระต่าย ไม่ได้กระต่ายแฮะ ผมอยากได้อย่างอื่นมากกว่าอย่างเช่น ผมจริงๆผมอยากได้ เมื่อจะเป็นฟ้าผ่าทุกคน อยากให้ฟ้าผ่ามากเลย เพราะในโดงนี้มันมีเสารถไฟทุกคนสังเกตเห็นไหมที่มันจะโดนเหตุทองคำผม ไม่นะเหตุทองคำผม อุตส่าห์หาตั้งนานเลยโอ้ โอ้ยนะเห็ดทองคำ อุตส่าห์หาเกือบหนึ่ง โอ้ไม่นะเห็ดทองคำ ที่อุตส่าห์หามาเกือบหนึ่งร้อยล้านปี ได้หาไปอย่างที่ระลึก ไม่นะ ไม่นะ ไม่กูขายกี่บาท โคตรน้อยเลย สายฟ้านี่บอกแห ขั้นเทพเต็มร้อย มันขายได้แค่ล้านเดียวเอง นี่ที่ทองขายได้แค่ล้านสองสองล้านนี่ไม่คุ้มเท่าไหร่ สักสองล้านบาทนี้อ่ะไม่เหมือนเห็นที่ ขายได้ เยอะ แล้วคลิปนี้ผมน่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่ทุกคนมารับชมครับ ขอบคุณครับที่ทุกคนมารับชมคลิปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ หาเลย